ป้ากรองเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอเสนอนิยายเสียง เรื่องสัญญารักต่างภพใน อี พี สาม ซึ่งเป็นเรื่องราวของความรักระหว่างนาคหนุ่ม กับหญิงสาวที่มีสัญญารักต่อกัน แม้จะอยู่คนละภพภูมิ นาคหนุ่มติดตาม จนพบเธอโดยผ่านตัวละคร การศิรดาและพนินทรตามมาฟังกันเลยค่ะ มองไปที่อ้อมแขนเตชิน นางนี้พี่จะตีตราจอง แฝดสุดที่รัก ที่ระดาคิดชะงักและยอม ออกไป ก่อนไปทิ้งคำพูดไว้ว่า ช่วยแสดงให้ดูหน่อย นาคหนุ่มผู้พี่วางร่างบางซ่อนรูปลงบนเตียง อย่าดิ้นเดี๋ยวแผนแตก เขาค่อยๆแนบร่างลงไปเหนือร่างบาง จุมพิตตั้งแต่ใบหน้าริมฝีปาก ซอกคอ เตชินยังรีรอ นาคผู้พี่ตัดสินใจ ใช้จมูกซุกไซอยู่แถวบ่าไหล่และเนินอกอวบอิ่ม ให้ความร่วมมือหน่อย ระดาใช้แขนสองข้าง เกี่ยวลำคอของนาคหนุ่ม ใบหน้ารอเราซุกลงไประหว่างร่องอกของเธอ เขาสูดดมความหอมของดอกบัวงาม ก่อนที่สติสัมปชัญญะของนาคหนุ่มจะขาดสะบั้นลง น้องชายคุณไปแล้ว เลิกแสดงละครได้แล้วค่ะ คุณเตชิน การศิรดาผลักอกของเตชิน ราวกับผลักแผ่นศิลา คุณเตชิน ฉันได้ยินน้องชายคุณเรียกชื่อนี้ ลงไปจากตัวฉัน ตัวคุณหนักมาก ฉันอาจตายได้ เสียงอู้อี้หน้าแดง สีหน้าโกรธจัด ร่างหนักราวหินผานั้นใช้พลังที่เหลือ พลิกกายออกจากร่างบาง เตชินคิด หญิงสาวผู้นี้คล้ายมีเวทมนต์ คราใดที่สัมผัสเรือนร่างของเธอ มันทำให้เขาอยากเข้าครอบครองทั้งกายและหัวใจของเธอ ระดารีบถอยห่างจากเตชินด้วยความหวาดกลัว อย่าเข้ามานะ ถ้าคิดจะหักหาน้ำใจกัน ฉันจะกลั้นใจตายให้ดู หญิงสาวขู่ เราขอโทษที่ล่วงเกินน้องหญิง แต่งงานกันนะ เตชินพยายามพูดหวานล้อม ระดาหน้าแดงกล่ำทั้งโกรธทั้งอาย เมื่อคิดถึงตอนแสดงบทเลิฟซีน จะโทษเตชินฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ เธอก็มีส่วนตอนดึงใบหน้าเขาลงมาซุกทรวงอกอิ่มของเธอ ตอนนั้นเธอมีสองอารมณ์ ใจหนึ่งต้องการแต่อีกใจหนึ่งปฏิเสธ และยอมรับว่าระดาก็โหยหารสสัมผัสของเตชิน เธอตกใจที่หลงเสน่ห์พญานาคหนุ่มเข้าแล้ว ถ้ามันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ฉันมีชีวิตรอดก็ตกลงค่ะ ระดาพูดตกลงไปได้ไงกัน อยากกัดลิ้นตัวเองนัก หรือว่าเธอโดนมนต์พญานาค ดีมาก เราจะแต่งงานวันพรุ่งนี้ เขาบอกเธอเรียบๆ อะไรนะพรุ่งนี้ได้ไงกัน ระดาโวยวาย เธอไม่พร้อมสักอย่าง น้องหญิงไม่ต้องวิตก เราจะเนรมิตทุกอย่างให้เอง น้องต้องการสิ่งใดให้บอกมา ระดาคิดไหนๆก็ตกบันไดพลอยโจรแล้ว งานแต่งทั้งทีต้องเลิศในสามโลก หญิงสาวอ้อนให้เขาเนรมิตทุกสิ่งอย่างที่ต้องการ ย้อนกลับมาทางด้านพนินทร เมื่อปฏิบัติธรรมจนพอที่จะมีสติตั้งมั่น ชายหนุ่มกลับมาใช้ชีวิตทางโลก ก็วางมือจากการเมืองกลับไปยังสถานที่ที่พบกับการศิรดาเป็นครั้งสุดท้าย ช่วงเวลาสั้นๆ พนินทรสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างในตัวหญิงสาว ที่มีทั้งผลักออกและดึงดูดเข้าหากัน ชายหนุ่มยอมรับว่าระดาเป็นรักแรกพบ เขานึกขอบคุณเจ้าหน้าที่ผู้คุมชายที่ป่วยฉุกเฉิน จึงได้เธอมาแทน ชายหนุ่มรู้สึกมีความสุขที่อยู่ใกล้หญิงสาว แม้ร่างกายจะถูกพันธนาการด้วยกุญแจมือ และขวางไว้ด้วยลูกกรงเหล็ก กล้ารอบรถก็ตาม พนินทรยิ้มอย่างมีความสุขกับความทรงจำสั้นๆที่มีเธอ ชายหนุ่มผันตัวมาเป็นชาวสวนอย่างสมบูรณ์แบบ โดยทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ตั้งแต่เตรียมดินปลูกจนเก็บผลผลิตขาย ชายหนุ่มเลือกปลูกมะม่วงทุกสายพันธุ์ โดยใช้วิธีต่อกิ่ง การใช้แรงงานในแต่ละวันทำให้เขาเหนื่อยและหลับสบาย เพื่อลืมเรื่องราวของเขาและเธอ งานวิวาห์ระหว่างการศิรดากับเตชิน มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เหล่าบรรดานาคผู้หญิงหรือนาคี มองระดาอย่างนึกริษยาและโกรธแค้นเตชินที่เมินเผ่าพันธุ์นาคด้วยกัน ตรงกันข้าม พวกนาคหนุ่มเฝ้ามองการศิรดาตาเป็นมัน พลางคิดในใจ เตชินเผลอเมื่อใดจะขโมยนางไปเป็นของตน คืนวิวาห์เตชินดื่มน้ำจันทร์ ในที่นี้พญานาคจะอิ่มทิพย์ จนมึนเมานอนขวางเตียงอยู่ น้องชายที่ชื่อไตรฉัตร หรือผู้มีใบหน้าคล้ายสุดที่รัก มอมเหล้าพี่ชาย เพื่อให้เตชินหลับแล้วกลายร่างเป็นพญานาค เพื่อทดสอบการศิรดา คุณไปอาบน้ำ กลิ่นเหล้าแรงมาก เธอทั้งดึงและผลัก ร่างนั้นก็ไม่ไหวติง หญิงสาวไปหาภาชนะใส่น้ำและผ้าเช็ดตัว เพื่อมาเช็ดหน้าเช็ดตาให้เตชิน พอเธอก้าวเข้าไปใกล้เตียงนอน ภาพเบื้องหน้า พญานาคสีทองตัวมหึมา นอนหลับอยู่เต็มเตียง เสียงของหล่น กระมังน้ำตกลงพื้น ระดาเอามือปิดปากเบิกตากว้าง เตชินคือพญานาคจริงๆด้วย เธอยืนตัวสั่นเทาก่อนที่สติสัมปชัญญะจะดับวูบลง เตชิน งีบหลับไปเพียงครู่เดียว ได้ยินเสียงของตก และเสียงคล้ายคนล้มกระแทกพื้น นาคเตชินเลื้อยลงมาจากเตียง เปลี่ยนเป็นร่างเดิม ช้อนร่างบางของหญิงสาวไว้แนบอก อุ้มไปวางไว้อย่างทนุถนอม พลางส่งพลังผ่านทางฝ่ามือ ไปยังร่างของระดา เพื่อลบภาพที่เห็น ตื่นแล้วหรือน้องหญิง เตชินส่งยิ้มหวานมาให้ ทำไมวันนี้กลายเป็นคนเอ้ยหน้าขี้เล่น ระดาคิดในใจ จะชวนไปเล่นน้ำแถวแถวปากถ้ำ เตชินริงโรดเมื่อชวนเธอ ฉันกำลังอยากเล่นน้ำอยู่พอดี คุณรู้ไหมฉันชอบเล่นน้ำมากๆ แล้วก็เป็นนักกีฬาว่ายน้ำเหรียญทอง สมัยอยู่มหาวิทยาลัยสี่ปีซ้อนเชียวนะคะ หญิงสาวโม้เรื่องของตัวเอง คุณมีชุดว่ายน้ำไหม ลืมไปคุณช่วยเสกชุดว่ายน้ำให้สักชุด เธอพูดยังไม่ทันจบ เตชินยื่นชุดว่ายน้ำแบบบอดี้สูทสีดำแขนขายาวซิปหน้า ให้เธอ โอ้โห รู้ใจจริง ขอบคุณค่ะ พอเธอพอใจชุดว่ายน้ำนั้นก็สวมอยู่ในกายของเธอเรียบร้อย เรียบร้อยดี น้องหญิง เตชินเปลือยอกแต่สวมกางเกง สีทองแนบเนื้อขายาว ระดาแอบชื่นชม รูปร่างของเตชินราวกับปั้น ไปกันเลย เตชินเดินนำหน้าระดา ไม่ห่างนักสายตาระวังภัยให้หญิงสาว ลำธารที่เกิดจากน้ำตกเจ็ดชั้นไหลลงมารวมกัน น้ำอุ่นสบายไม่ลึก ประมาณใต้คางของเธอ ตูม ระดาพุ่งตัวลงน้ำ แหวกว่ายไปมา ราวกับนางเงือกน้อย เตชินตามลงมาช้าๆ ว่ายตรงไปหาเธอ สวยงามเหลือเกิน เตชินกล่าวเยินยอหญิงที่เขาพึงใจ เตชินลืมคำบอกเล่าที่กำชับไว้จากบิดาพญานาค ลำธารนี้จะพิสูจน์ความจริงว่าใครคือพญานาค ไม่ว่านาคจะแปลงเป็นอะไร ว่าลงน้ำนี้จะเปลี่ยนกลับร่างเดิม การศิรดาเล่นน้ำไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย คุณมาว่ายน้ำแข่งกัน เตชินรับคำท้า ทั้งคู่ว่ายน้ำเล่นเคียงกัน ทันใดนั้นเอง ภายในลำธารเกิดหมอกสีดำ ล้อมรอบการศิรดา และหมอกสีทองก็ล้อมรอบเตชิน เกิดอะไรขึ้นนี่ เตชินกลายร่างเป็นพญานาคสีทอง อารามชูคอเหนือน้ำ ระดาตกใจจู่ๆ ตามตัวของเธอก็มีเกล็ดพญานาคสีดำ เธอกำลังเปลี่ยนร่างไปเป็นเหมือนกับเตชิน พญานาคสีดำ ดำผุดดำว่าย คุณช่วยด้วย ฉันเป็นอะไรเนี่ย ระดาตะโกนก้องในใจ เตชินตอบกลับมา ยินดีต้อนรับน้องหญิงกลับสู่บาดาล ทิพรดาภรรยาของเรา เตชินรัดร่างของการศิรดา หรือทิพรดา ภรรยาของเขาไว้แนบร่างจริงของเขาและเธอ การศิรดาในร่างนาคสาว พยายามดิ้นให้หลุดจากการรัดรึงของเตชิน ยิ่งทำให้เตชินรัดร่างแน่นยิ่งขึ้น เป็นของเรานะ ทิพรดา ไม่ว่ามนุษย์หรืออมนุษย์ เมื่อมีความรักจนสุกงอม ย่อมปรารถนาได้ครอบครองกันและกัน เตชินมีความรักมอบแด่ภรรยาเพียงคนเดียว เขาจึงแสดงความรักตามสัญชาตญาณของสัตว์เลื้อยคลาน ร่างกายของระดาเคลื่อนไหวสอดคล้องกับเตชิน นิ่งสนิทนุ่มนวลอ่อนโยนเนิ่นนาน ราวกับอยู่บนสวงสวรรค์ ประมาณสามชั่วโมง เตชินสบตาระดา น้องหญิงทำให้เรามีความสุข เตชินกระซิบ คุณปล้ำขืนใจฉัน เธอประท้วง แต่ก็อดปฏิเสธไม่ได้ว่าเธอก็มีความสุข ไม่ต่างไปจากเตชิน สามชั่วโมงแห่งความสุข น้องหญิง เราทำเจ้าเจ็บหรือไม่ เตชินถาม เสียงแหบพร่า บ้าบ้าพูดอะไรไม่รู้ ระดาหน้าแดงอายม้วนหาง รัดเตชินไว้แน่น เมื่อเพลงรักที่บรรเลงอย่างยาวนานจบลง ทั้งคู่ก็กลายร่างเป็นมนุษย์ชายหญิงรูปงามตามเดิม เตชินอุ้มระดาขึ้นจากลำธารสวาทนั้นตรงไปยังเตียงนอน เตชินไม่รอช้า ชวนระดาขี่ม้าขึ้นสวรรค์ มีขึ้นภูเขาสูงลงเหวลึกสุดสลับไปมา เพื่อไปให้ถึงซึ่งสวรรค์ชั้นสูงสุด ความสุขล้นบาดาลแทบทะลุโลก ต่างสัญญารักต่อกันแม้จะอยู่คนละภพภูมิ ขอให้ตามหากันจนเจอ สามปีผ่านมา สวนมะม่วงของพนินทรงดงาม เขียวขจี ดูร่มรื่น กลางดึกราวตีสาม ชายหนุ่มเหยียดแขนสองข้าง ทันใดนั้นเอง แขนข้างซ้ายสัมผัสร่างนุ่มนิ่ม เขาลืมตา ใครกันมานอนให้ท่าบนเตียงเชียว คุณเป็นใคร ทำไมมานอนบนเตียงผม พนินทร์ชะโงกหน้าไปดูใกล้ๆ เขาตกใจและดีใจจนทำอะไรไม่ถูก คุณการศิรดา คุณกลับมาแล้ว หญิงสาวค่อยๆลืมตา คุณเป็นใครกันแน่คะ ระดาถามให้แน่ใจ สถานที่สภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย เธอได้กลับมาโลกมนุษย์แล้ว ฉันกลับมาได้แล้ว สัญญารักต่างภพ อี พี สาม ก็จบลง ติดตาม อี พี สี่ นะคะ นิยายจบตอนคอนิยายอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วคุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาด ฟังคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ